ยกแม่ว่ายายดีกว่า ไม่ต้องเรียกหนูเรียกอะ
หนูคือ
ฮะ
ลูกของแม่
เออแล้วจะคิดแต่งงานไหมเนี่ย
แม่ คือยาย
อ่ะยายเลยเหรอ
ยาย ยาย ยายป้า
ยาย <laughs> งง
ยายป้า
แล้วต้นข้าวโตขึ้นต้นข้าวจะแต่งงานไหมคะ
ไม่
ฮะทำไมล่ะคะ
ใครก็อยากใครอยากมีก็บ้าแล้ว
เว้ย <laughs> ขี้ค้านป.6นี่ก็มีแล้วเนี่ย
ไม่อยากมี
ฮะ
มีทำเพื่อ
เหรอ ฮะ
เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วจะอยู่กับแม่ตลอดเลยอะ
อ๋อ
ฮะอยู่จนโตเลยอะ
อ่า อ่าฮะ
อ่าฮะอะไรอะ
อ่าฮะ
พูดให้มันชัดๆสิ
ครับ
เอ้ยอ้าวแล้วอยู่กับแม่แล้วไม่มีสามีได้ไง ฮะ
อยากอยู่กับแม่มากกว่า
โอ้เหรอ แล้วไม่คิดเหรอไม่คิดว่าอนาคตตัวเองจะมีคู่ครองอะไร
ไม่มีวัน
อ่าเป็นทอมเหรอ
ใช่
อ่าทอม
เอ๊ะฉันชื่อทอม
<laughs> ไม่ใช่เป็นทอมอ่ะ ชอบผู้หญิงอะไรเงี้ย
ไม่
อ้าวล่ะ แล้วจะทำไงไม่ชอบ
มีแต่หนู
แล้วหนูจะอยู่กับใคร
เป็นกระเตย
แล้วหนูจะอยู่กับใคร
อยู่กับแม่
อ่าแม่ตายไปอ่ะ
ป๊า
ป้าตายก่อนหนูอ่ะ
หนูก็อยู่กับเพื่อน
<laughs> เพื่อนเขาก็มีครอบครัวเขา เพื่อนเขาก็ไม่ มาสนใจเราหรอก
ล็อก
นอกจากลูกอะลูก
ล็อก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 
ยอกยอกอะไรล่ะ
ล็อก
หลอก
ล็อก
อ้วน ไอตอนเนี้ยพูดได้
ลบเลย